จากกรณีที่ผบ.ตร.ได้ออกมาแถลงข่าวความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ เด็กน้อยวัย 3 ขวบ ที่ได้หายออกจากบ้านไปในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จนภายหลังพบร่างของน้องในวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา สรุปผลแถลงข่าวว่ายังไม่มีหลักฐานเพียงพอในการออกหมายจับผู้กระทำความผิด เพราะถ้าจับใครในตอนนี้เมื่อเข้าสู่ขบวนการในชั้นศาลอาจหลุดได้ นักวิชาการหลายท่านได้วิเคราะห์กับปรากฏการณ์ในครั้งนี้ ถึงกรณีนี้ในรายการขีดเส้นใต้เมืองไทย จากอาจารย์สุภาพคลี่กระจาย ท่านได้กล่าวไว้ว่า ที่ผ่านมาในเมืองไทยไม่มีคดีไหนที่เป็นคดีอาชญากรรม ที่มีประชาชนให้ความสนใจมาก เท่ากับคดีน้องชมพู่แห่งบ้านกกอก โทรทัศน์ รายงานสด ถ่ายทอดสดกันเกือบทุกช่อง วิทยุแนวข่าวทั้งหลายก็ถ่ายทอดสด หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญ กองทัพนักข่าวไปกันเป็นร้อย ไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน เป็นเพราะว่าคนสนใจในคดีนี้ เนื่องจากสื่อนำเสนอมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าทันทีที่แถลงข่าวจบ ผมว่าปฏิกิริยาของประชาชนส่วนใหญ่ใกล้เคียงกัน คือว่าไม่ได้อะไรจากการแถลงข่าวคราวนี้เท่าที่ควรจะได้ ประเด็นที่บอกว่า 1. น้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเอง อันนี้คนที่ติดตามก็รับรู้มาตั้งแต่ต้น 2. มีคนเอาน้องชมพู่ขึ้นไปแง่ๆ อันนี้คนก็รู้กันอยู่แล้ว 3. คนที่จะอุ้มไปได้จะต้องเป็นคนที่น้องชมพู่คุ้นเคย อุ้มไปได้โดยไม่ร้อง ทั้ง3ประเด็นนี้ผมเข้าใจว่าคนที่ติดตามข่าวก็รู้มาโดยตลอดแล้ว เข้าใจว่าเมื่อสื่อมวลชนรายงานมาละเอียดยิบ การทำงานของตำรวจ พอมาแถลงข่าวมันก็ไม่มีอะไรใหม่ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนยังสงสัยในมุมของการสืบสวนสอบสวน มันมีปัญหาอะไรตรงไหน ตำรวจเก่ารายหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นพนักงานสอบสวน ปัจจุบัน ท่านพ้นจากหน้าที่ราชการในตำแหน่งรองผู้บังคับการ ผมก็ยังเรียกท่านว่ารอง ภายหลังท่านก็มาเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านมาพูดคุยกันหน่อยว่า เรื่องนี้ไปถึงไหน อย่างไร ท่านคิดยังไง อาจารย์ได้กล่าวถามท่านว่าทำไมคดีนี้ที่ไม่ควรจะยากจึงกลายเป็นคดีที่ยากขึ้นมาครับ พันตำรวจเอกวิรุธ สิริสวัสดิบุตรได้กล่าวว่า มันต้องทบทวนว่าเป็นการตั้งโจทย์ผิดหรือไม่ คือในการแถลงข่าวของท่านผบ.ตร.ประชาชนก็เฝ้ารอคดี ว่าจะคืบหน้าไปยังไง แต่กลับกลายเป็นความคืบหน้าที่ไม่คืบหน้า ในการที่จะนำไปสู่การจับกุมคนร้าย อาจารย์ถามต่ออีกว่า ในฐานะที่ท่านเคยเป็นมือสอบสวนมาก่อน ท่านคิดว่าความหละหลวม หรือสิ่งที่มันเป็นปัญหาในการสอบคดีนี้อยู่ที่ตรงไหน ท่านรองกล่าวว่า คิดว่ามันจะเริ่มจากการที่ทำให้คดีนี้เป็นการฆาตกรรมตั้งแต่แรก แต่ไม่มีคำตอบว่าใช้พยานหลักฐานอะไรว่าเป็นการถูกกระทำให้ตาย เนื่องจากแพทย์ชันสูตรศพโรงพยาบาลแรก ระบุว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือทำให้ตายอะไร แต่ผลชันสูตรศพครั้งที่สองที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ระบุว่า พบบาดแผลที่บริเวณอวัยวะเพศ ซึ่งทำให้ผู้คนเข้าใจว่าถูกล่วงละเมิด และน่าจะเป็นสาเหตุดำเนินคดีว่าถูกกระทำให้ตาย ซึ่งประเด็นเท่าที่ฟังแถลงสุดท้าย อาจจะมีข้อมูลหรือพยานหลักฐานอะไร ก็ปรากฏว่าไม่มี เพียงแต่เชื่อว่าน้องเนี่ยเดินขึ้นเขาไปเองไม่ได้ ด้วยข้อสันนิษฐาน 8 ประการ เช่น กลัวต้นยางพาราบ้าง ถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้บ้าง ไม่เคยขึ้นเขาไปเองบ้าง ความลาดชันบ้าง อะไรประมาณนั้น ประเด็นอยู่ที่ว่ามันจริงหรือไม่ ส่วนตัวผมได้มีโอกาสขึ้นไปที่บนเขาด้วยตนเอง ถึงจุดที่พบศพน้องเลย แต่สุดท้ายเราก็ยังไม่ได้ยินว่ามีพยานหลักฐานอะไร ไม่ว่าจะเป็นทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ หรือบุคคลที่จะเชื่อมโยงไปว่า เรื่องนี้มันเกิดจากการถูกฆาตกรรม กระทำให้ตายไม่ว่าจะเป็นการทำร้าย หรือใครจับขึ้นไปปล่อย อะไรก็แล้วแต่ไม่มีเลย แต่ว่ามันเป็นคดีอาญาได้อย่างไร คิดว่ามันเป็นเรื่องของการพยายามรักษา หลักคิดของตัวเองหรือไม่ตั้งแต่แรก คือจุดแรกคิดว่ามันเป็นปัญหาระบบงานสอบสวน เพราะอะไร เพราะว่าทันทีที่ตำรวจผู้ใหญ่หลายคนไปเห็นสภาพศพ ก็ให้ข่าวให้สัมภาษณ์เลยว่า เนี่ยต้องถูกล่วงละเมิดแน่นอน เพราะมีการถอดเสื้อผ้าน้องออก และบอกว่าจะต้องจับคนร้ายให้ได้ เพราะว่าเป็นคดีที่คนให้ความสนใจมาก แล้วจนมาถึงวันนี้ สิ่งที่จะต้องตั้งคำถามต่อก็คือว่า การพักคดีเอาไว้ก่อนแบบนี้ แล้วรอหลักฐานใหม่ แล้วจะนำไปสู่การตั้งข้อหา คำถามก็คือ คดีเกิดขึ้นหมาดๆยังไม่มีหลักฐานนำไปสู่การตั้งข้อหาได้ แล้วการเวลาทอดไป 3 เดือน 4 เดือน ห่างออกจากนี้ไป มันจะเอาหลักฐานที่ไหนมาดำเนินการ ฉะนั้นคนที่เคยมีความรู้สึกว่ายิ่งห่างออกไป ยิ่งนานวัน โอกาสที่จะหาพยานหลักฐานยิ่งเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นคดีของน้องชมพู่ สิ่งที่เราจะต้องติดตามต่อไปก็คือว่า 1. ตำรวจจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนจากนี้ไป 2. ถ้าพยานหลักฐานไม่มี หาให้ได้มากกว่านี้ไม่ได้ ก็แปลว่า คดีนี้ก็จะเงียบไปเฉยๆ คดีนี้ก็จะผ่านพ้นไปเฉยๆ ในฐานะที่ท่านเคยทำงานด้านการสอบสวนมาก่อน ตอนนี้เวลามันผ่านมานานกว่า 3-4 เดือน ตำรวจบอกว่ารอจนกว่าจะมีพยานหลักฐานใหม่ แล้วจึงจะดำเนินคดีตั้งข้อหาออกหมายจับ คำถามก็คือว่า ความหวังมันอยู่ตรงไหน ท่านรองได้กล่าวว่า ระบบของตำรวจไทย โดยเฉพาะระบบสอบสวนของเรา โดยที่ไม่มีพนักงานอัยการเข้ามาร่วมในชุดสอบสวน ผมขอเรียนให้ทราบว่า ปกติ คดี 1-2 เดือน ถ้าไม่รู้ตัวคนร้าย จับไม่ได้ ระยะยาวไปเนี่ย โอกาสยิ่งริบหรี่ ไม่ใช่ยาวไปแล้วจะจับได้เหมือนต่างประเทศ ต่างประเทศเขามีระบบติดตาม ไม่ลดละ ไม่เลิกลา แต่ของเราเนี่ย ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล เดี๋ยวก็เลิกลาไป เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะจับได้เนี่ย แทบไม่มี แค่จะรู้ตัวคนร้ายก็ยังจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคาดหวัง คือประมาณว่าเป็นการพูด ไม่รู้จะให้ตอบยังไงครับ ทางด้านอาจารย์สุภาพได้กล่าวต่อว่า เอางี้ คดีนี้ให้บทเรียนหรือให้อะไรกับงานสืบสวนของตำรวจ ทางท่านรองตอบว่า คือจริงๆแล้ว ระบบผู้ใหญ่ คือไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับคดี โดยเฉพาะตำรวจที่เป็นผู้บริหาร ซึ่งไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องตั้งแต่แรก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นระดับสถานี หรืออำเภอ หรือจังหวัด อะไรก็แล้วแต่ ต้องให้เขาทำไปตามหน้าที่หน้างานของเขา ตามที่เขาพบเห็นพยานหลักฐาน เรื่องนี้มันสืบเนื่องมาจากผู้ใหญ่ ไปตีธงว่าเป็นเรื่องของการกระทำให้ตาย และก็เริ่มเป็นคดีอาชญากรรม แทนที่จะเป็นสำนวนชันสูตรพลิกศพไปก่อน พอเริ่มเป็นคดีถูกกระทำให้ตาย แล้วก็ต้องหาคำตอบว่าใครคือคนร้าย ทางด้านอาจารย์ก็ได้ถามตอบว่า ตำรวจเกรงเกินไปไหม เท่าที่ผมทราบ พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบ รู้สึกจะเป็นแค่รองผู้กำกับ หรือรองผู้บังคับการมาเป็นหัวหน้าเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับ แต่การให้ข่าวของผู้ใหญ่กลายเป็นการชี้นำของพนักงานสืบสวนท้องที่ และก็เกิดทำให้มีการแจ้งข้อหา ขอโทษนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน ก็คงจะพยายามไปโยงหาใครมาสักคน มาเป็นแพะ อะไรอย่างที่เราทราบกันอยู่ แต่คราวนี้มันทำไม่ได้ เพราะสื่อตามอยู่ใช่ไหมครับ ท่านก็ตอบว่า ก็คือตอนนี้ทั้งสื่อตามและคนที่ทำท่าว่าจะเป็นแพะ เขาไม่ยอม จะมามั่วๆกันแบบสมัยก่อน เขาก็ไม่ยอมแบบเมื่อก่อนแล้ว และในย่านนั้นก็ไม่มีต่างด้งต่างด้าว ไม่มีอะไรที่เป็นเหยื่อง่ายๆด้วย ขอบคุณครับ เป็นบทเรียนสำคัญของวงการตำรวจ เพราะว่า 4 เดือนและจากนี้ไป ถ้าพูดกันตรงๆ โอกาส ความหวังที่จะหาพยานหลักฐาน มานำไปสู่การออกหมายจับ จากที่ฟังตามนี้ หมดหวังครับ และนี่คือขีดเส้นใต้เมืองไทย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐทีวีมา ณ ที่นี้ค่ะ